สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายวราวุธศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนากล่าวถึงความคืบหน้าภายหลังการพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลว่ายังคงรอฟังข่าวและความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยส่วนตัวเห็นใจพรรคเพื่อไทยในภารกิจสำคัญที่ต้องรับฟังเสียงทุกฝ่ายและหาเสียงเพิ่มเติมเพื่อให้การโหวตนายกวันที่ 4 สิงหาคมนี้ผ่านไปด้วยดีนอกจากนี้ยังกล่าวถึงสูตรตั้งรัฐบาลว่าตนขอย้ำจุดยืนของพรรคโดยเฉพาะแนวทางการทำงานและนโยบายทัศนคติอุดมการณ์ต้องทิศทางเดียวกันและพรรคชาติไทยพัฒนายืนยันในจุดยืนเรื่องไม่แตะต้องการแก้ไขมาตรา 112 เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เปลี่ยนแปลงส่วนกรณีมีคลิปของนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยระบุแนวคิดแก้มาตรา 112 นายวราวุธกล่าวว่าต้องรอฟังความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยในวันโหวตนายกว่าจะเสนอชื่อบุคคลใดเป็นนายกและมีแนวทางการร่วมรัฐบาลและจับมือกันอย่างไรซึ่งขอให้พรรคเพื่อไทยชัดเจนก่อนเพราะแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยมีถึง3คนพร้อมระบุยังเชื่อมั่นว่า 4 สิงหาคมจะได้นายกคนใหม่แต่ก็ยังมีเวลาอีก 2-3 วันต้องรอดูสถานการณ์ต่อไป หลังจาก Facebook ราชทีอินได้โพสต์รูปภาพพระราชธีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายชี้แจงกรณีนายพิธาเตรียมเดินทางไปเวียนเทียนที่วัดพระพุทธฉายช่วงหนึ่งระบุข้อความว่าทางวัดโดยเจ้าอาวาสไม่รู้เรื่องและไม่ได้ประกาศออกไปตามที่เป็นข่าวและขอชี้แจงเพิ่มเติมว่าทางวัดไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาโดยตลอดไม่เคยเชิญนักการเมืองไม่ว่าพรรคใดเข้าร่วมกิจกรรมกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์มากมายในโซเชียลเนื่องจากเดิมในกำหนดการลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาในจังหวัดสระบุรีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์คือเวียนเทียนที่วัดพระพุทธฉายในช่วงเย็นของวันนี้ล่าสุดนายพิธาโพสต์ Facebook แจ้งป่วยงดภารกิจลงพื้นที่พบชาวบ้านและเวียนเทียนจากนั้นเพจพรรคก้าวไกลสระบุรีแจ้งว่าผู้ที่จะทำหน้าที่แทนนายพิธาคือนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลส่วนงานรับเรื่องหนองยาวสูงยังคงมีการดำเนินงานตามกำหนดการเดิม นายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าขณะนี้สภาผู้แทนราษฎรได้บรรจุญัตติด่วนที่ตนเสนอไปเพื่อขอให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาผลประโยชน์ของการมีกฎหมายควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วโดยตนเห็นว่าปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้าเป็นที่รู้จักมากขึ้นแต่ยังไม่มีกฎหมายรองรับและวิธีรับมือกับการบริโภคและการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า มีการนำเสนอเพื่อผลกำไรผ่านช่องทางสื่ออินเทอร์เน็ตโดยไม่มีการเสียภาษีทำให้รัฐเสียประโยชน์ขณะที่เกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างได้รับผลกระทบจากปริมาณการรับซื้อลดลงอย่างมากทั้งจากมาตรการด้านสุขภาพและการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าจนทำให้ราคาใบยาสูบตกต่ำมาอย่างต่อเนื่องอีกทั้งข้อมูลข้อดีข้อเสียของบุหรี่ไฟฟ้าโทษต่อสุขภาพของบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังเป็นที่สงสัยว่าเป็นโทษต่อร่างกายมากน้อยเพียงใด